อย่างงี้
งาขี้
ลาบบ่ตัวนั้น
ไปเป็นลาบลาบ ไปอีกบ่ ทีนี้ด่วน
ไปรถ
ลาบเจียวเพียไว้น้ำ
เบิ่งยามใดก็บ่เบื่อหน่อยเฮ็ดเนื้อเฮ็ดหน่อย ใน YouTube ก็ได้
อืม
ผู้ใดกินก็ยังเบิ่งคือเก่า
แนวมันมักเนาะ
ใจเย็นใจเย็น
ไอ้บ่พริก
หมูเอาด้วยครับ
เอานำเอานำบัตรเนี้ย
ยังยังอยู่
อุตส่าห์ซื้อมา อุตส่าห์เด้ มันเราอยากได้เราอุตส่าห์
สองนาที
อ๋อกินเนื้อ
อิหยังสองนาที
กินเนื้อนั่นอันนี้
เอาไปตายบ่ล่ะอ้ายเถอะนาทีหนึ่งบ่ทันฮอด
ดงมุมบ่ ไม่ดงมุม
อืม
นี่หยัง
แต่ก่อนอื่นต้องเล็งแซนตกเหล็กเลยก่อน
นั่นบ่
อัน